สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้เอียคนเดิมก็อยู่ที่สวน ฟักทองครับ หรือว่าสวนมะอื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ฟักทองของเรานะครับ มีแต่ดอกตัวผู้ ไม่มีดอกตัวเมียเลยนะ เราควรทำอย่างไรนะครับ วันนี้มีเทคนิคมาบอกนะครับ อยากรู้ต้องดูนะครับ ไปเราไปดูกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นฟักทอง พันลายข้าวตอกนะครับ มีแต่ดอกตัวผู้นะครับ ไม่มีดอกตัวเมียนะครับ เราควรทำอย่างไร ผมเชื่อได้ว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ ต้องเจอปัญหาแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราควรทำอย่างไรนะครับ ถึงจะมี ดอกตัวเมียนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ มีแต่ดอกตัวผู้นะครับ แต่ละข้อนะครับ ก็จะมีแต่ดอกตัวผู้ไม่มีดอกตัวเมียเลยนะครับ นี่ดอกมีแต่ดอกตัวผู้นะครับ ถ้าดอกตัวเมียก็เวลาออกมาก็จะมีลูกฟักทองอ่อนเล็กเล็กๆติดอยู่นะครับ แต่อันนี้คือไม่ใช่นะครับ นี่คือดอกตัวผู้ทั้งนั้นเลยนะครับ เราควรทำอย่างไรนะครับ ถ้าไม่มีเลยนะครับ เราก็ ตัดออกนะครับ เราตัดออกเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายเราตัดออกเลย เพื่อที่จะแตกกิ่งแขนงใหม่นะครับ เราตัดออกเลยนะครับ อย่างเช่นลูกนี้ติดผล ก็จะร่วงนะครับสีเหลืองแล้วนะครับ จะร่วง เพราะว่าเราไม่ได้ผสมเกสรนะครับ นี่เราตัดออกเลยนะครับ เราไม่ต้องเสียดายครับ มีแต่ดอกตัวผู้นะครับ อันนี้คือไม่มีดอกตัวเมียเลยนะครับ มีแต่ดอกตัวผู้นะครับ อันนั้นคือ เราก็ต้อง ไม่มีดอกตัวเมียเลยนะครับ เราก็ต้องตัดทิ้งนะครับ เราตัดเพื่อ แตกกิ่งแขนงใหม่นะครับ อันนี้ตัดเลยนะครับ หรือว่าเราใช้กรรไกรตัดก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมใช้มีดตัดนะครับ เราตัดออกเลยนะครับ ตัดทิ้งเลย เพื่อที่จะแตกกิ่งแขนงใหม่ อันนี้นะครับ เพื่อที่จะแตกกิ่งแขนงใหม่ออกมาแล้วก็ จะได้มีดอกตัวเมียนะครับ ดอกตัวผู้นะครับ ก็จะออกก่อนดอกตัวเมียนะครับ ดอกตัวผู้จะออกก่อนประมาณสัก 5-10 วันนะครับ แล้วก็ค่อยจะออกดอกตัวเมียมาทีหลังนะครับ แต่ก็เจอปัญหาที่ว่า ดอกตัวผู้ออกก่อนก็จะ ผสมเกสรได้ช้านะครับ เพราะว่าดอกตัวเมียไม่มีนะครับ ก็เลยผสมเกสรไม่ได้ เราก็ต้องช่วยผสมเกสรอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ผสมเลย ก็ได้อยู่แต่ว่าลูกฟักทองก็จะ ไม่ติดนะครับ ก็จะร่วง ถึงจะได้อยู่แต่ว่าไม่ ได้ไม่เยอะนะครับ ติดแค่ ลูกสองลูก เพราะว่าเราปล่อยให้ผึ้งผสมเกสรเอง ก็จะติดอยู่แต่ว่าดีไม่เท่าที่เราช่วยผสมเกสรนะครับ ทางที่ดีเราก็ต้องผสมเกสรให้ดีที่สุดนะครับ จะได้ 100% เลยนะครับ ต้นฟักทองนะครับ ต้นหนึ่งก็จะ ปล่อยให้มีลูกติดอยู่ประมาณกี่ลูกนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่แต่ละคนนะครับ แต่ผมแนะนำให้ ต้นหนึ่งก็ประมาณ 3-4 ลูกอย่างมากนะครับ 4 ลูกก็เยอะสุดแล้วนะครับ 3 ลูกนะครับ พอประมาณนะครับ ผลจะได้โตใหญ่นะครับ เวลาเราเจอลูกฟักทองครับ ตั้ง ตะแคงหรือว่า อยู่ในลักษณะที่ไม่ได้ ตั้งตรงนะครับ เราก็จัดให้มันอยู่ตั้งตรงแบบนี้นะครับ เราต้องจัดให้ ลูกฟักทอง ตั้ง ในพื้นราบแบบนี้นะครับ เพราะเหตุใดนะครับ เพื่อที่จะ ให้ลูกฟักทองของเรานะครับ อยู่ในสภาพที่ดี เพื่อที่จะ โต กลมสวย นะครับ แล้วก็จะได้ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ถึงจะได้สวยงามนะครับ ถ้าเราเจอลูกที่ตะแคงอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ตะแคงอยู่นะครับ โอ้โหอันนี้มี2ลูกเลยนะครับ อยู่ติดกันนะครับเนาะ นี่ตะแคงอยู่แบบนี้นะครับ เราก็ต้องจัดให้ อยู่ใน ทรง ตั้งในพื้นที่ราบนะครับ ตั้งตรงนะครับ เพื่อที่จะ ได้ แบนขยายออกให้กว้างใหญ่ ผลจะได้โตใหญ่นะครับ จะได้สวยนะครับ อันนี้คือ ไม่ได้มาดูก็เลย ติดกันนะครับ เราต้องพยายามจัดให้อยู่ในทรงที่สวยงามนะครับ ลูกฟักทองของเราจะได้ โตใหญ่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่อย่างเช่นลูกนี้นะครับ ลูกใหญ่เลย แต่ว่าตะแคง อยู่ในทรงแบบนี้นะครับก็ อนาคตโตมาก็จะไม่สวยนะครับจะบิดเบี้ยวเลยนะครับ เราก็ต้องจัดทรง ให้ตรงนะครับนี่ เราจัดตั้งเลยนะครับ จัดตั้งให้ตรงเลย นะครับเราก็ต้องพยายาม จัดพื้นที่ เราจัดพื้นที่ให้ดีนะครับแล้วก็ ตั้งให้ตรงอยู่ในสภาพที่ ตั้งแบบนี้นะครับเราไม่ต้องกลัว ว่าลูกฟักทองจะเสียนะครับ เราต้องจัดให้ดีนะครับ บางคนบางท่านบอกว่า ลูกเวลามีลูกฟักทองแล้วติดผลออกมาเราไม่ต้องไปยุ่งเราไม่ต้องไปจับ เดี๋ยวมันจะร่วงมันไม่ใช่นะครับ เรา เวลาติดแล้วเราผสมเกสรมันติดขั้วมันเหนียวติดดีแล้วถึงเราจะไปจับยังไงมันก็ไม่ร่วงครับ ถ้าไม่มีหนอนมาเจาะจะไม่มีการเสียหายนะครับ เรา จับเลย จัดตั้งให้ตรงอยู่ในสภาพที่ สวยงามนะครับ ถ้าเรา จัดได้สวยแล้วครับอนาคตก็จะ ลูกก็จะ แบนขยาย กว้างให้ลูกใหญ่นะครับผลโตใหญ่นะครับ แล้วก็เราก็ต้องอีกอย่างนะครับก็ต้องเปิดทาง เปิดแสงสว่างนะครับเปิดให้ มีช่อง แสงแดดส่องทั่วถึงนะครับ ทำให้ ลูกฟักทองของเรา โดนแดด นะครับก็จะได้มีผิวที่สวยงามนะครับ อันนี้ก็ไม่มีเลย ตัดเลยนะครับ นี่ครับ ตัดทิ้งเลยครับ เดี๋ยวกิ่งแขนงก็ออกมานะครับ เดี๋ยวกิ่งแขนงก็แตกออกมาก็จะมีดอกตัวเมียนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคดีๆนะครับ มีความรู้ที่ดีก็ มาบอกต่อได้นะครับมาแชร์ประสบการณ์ แลกเปลี่ยนความรู้ได้นะครับ วันนี้ก็ได้มาแนะนำ ความรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็มาเจอกันใหม่นะครับ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ